เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกคน มีความสุขกับวันใหม่นะครับเนาะ ทักทายกับวันใหม่ที่สดใสเสมอ สวัสดีครับ ผมสุรีครับผม กับผมกับวันนี้ก็มีเมนูอาหารหลากหลายอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะหลังจากที่ว่าไม่ได้กินข้าว แล้วก็พูดคุยกันแบบนี้นานพอสมควรแล้วนะครับเนาะเพื่อนๆคลิปนี้ก็สุรีก็จะมาทานข้าวนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี วันนี้ก็มีเมนูอาหารอะไรบ้างนะครับเนาะอันดับแรกเลย ข้าวสวยหนึ่งจานนะครับเนาะข้าวสวยหนึ่งจาน หุงสุกใหม่ๆร้อนๆนะครับเนาะ แล้วก็ ทอดปลานิลนะครับเนาะ ได้คุณค่าทางโภชนาการ ตัวนึงประมาณสามนิ้วสี่นิ้วมือนี่ครับเพื่อนๆทอดกรอบๆนะครับเนาะ ปลานิลก็ให้โปรตีนและโอเมก้าสามครับเพื่อนๆส่วนพริกผงหรือลาบฟานสุรีชอบเรียกว่าลาบฟานนะครับเนาะหรือแจ่วพริกผงนะเพื่อนๆกินกับทอดปลานิลเข้ากันมากครับผม ให้คุณค่าโภชนาการความเผ็ดจัดจ้านนะครับเพื่อนๆ <laughs> และสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับเพื่อนๆเป็นไฮไลท์นะครับเพื่อนๆทุกคน เป็นเมนูอาหารที่ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับเพื่อนๆต้มพะโล้นะครับเนาะ ต้มพะโล้พะโล้พะโล้ต้มพะโล้หวานๆครับเพื่อนๆกินกับข้าวสวยนะครับเนาะ ก็ต้มแบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆวัตถุดิบอาจจะครบมั่งไม่ครบมั่งก็ขอให้เป็นพะโล้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุริชอบทานนะครับเนาะต้มพะโล้ครับผมเพื่อนๆก็เป็นอาหารพนักงานไทยต่างประเทศหรือพนักงานไทยในต่างแดนนะครับเนาะก็มีแบบไหนก็ทำกินแบบง่ายๆนะครับเนาะไม่ได้กินอยู่อยู่แพงแต่อย่างใดประมาณนี้ ก็มีไข่นะครับเนาะต้มไข่ไข่ก็ให้โปรตีนจากไข่นะครับเนาะส่วนมือไก่ก็ให้โปรตีนนะครับเนาะโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับเนาะมือไก่นะครับเนาะก็ต้มพะโล้ใส่ไข่ใส่มือไก่นะครับเพื่อนๆใส่หมูสามชั้นนะครับเนาะหมูก็ให้ไขมันแซ่บๆครับเป้าไหลอย่าห่างทานข้าวก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> อืมพะโล้ครับข้าวก็ให้คาร์โบไฮเดรตไข่พะโล้ให้โปรตีนนะครับเนาะสองอย่างรวมกันกับคำข้าวคำใหญ่ๆลงท้องครับอืมแซ่บมากครับผม ปลานิลทอดกรอบๆครับเพื่อนๆ ปลานิลทอดกรอบๆ กินได้ทั้งตัวครับ เพราะว่าเราทอดกรอบๆเนาะ ข้าวให้คาร์โบไฮเดรต ปลาให้โปรตีนโอเมก้าสาม กับคำข้าวคำใหญ่ๆ ลงท้องสุรีครับ อืม แซ่บมากครับผม นัวมาก ปลานิลทอดกรอบๆกับข้าว คำข้าวคำใหญ่ๆ ลงท้องครับ ไข่พะโล้ กับข้าวสวยร้อนๆ หวานหน่อยๆ กับคำข้าวคำใหญ่ๆ ลงท้องครับ อร่อยมาก ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับเนาะ กับเมนูอาหารวันนี้ ต้มไข่พะโล้นะครับเนาะ ทอดปลานิลกรอบๆ ลาบฟ้าหรือแจ่วพริกผง ข้าวสวย เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับเพื่อนๆ วิถีพนักงานไทยต่างประเทศ กินอยู่แบบง่ายๆ ไม่ได้กินหรูอยู่แพงแต่อย่างใด ขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญปังๆดังๆ ทุกช่องทุกบ้านนะครับเนาะ เงินทองไหลมาเทมาครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปครับ สุรีครับผม บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ